สวัสดีครับทุกคนผม JenoXLK ครับ แล้วก็กลับมากับ Pokemon Platinum นะครับผมก็หลังจาก อี พี ที่แล้วนะผมเราได้เอาชนะหัวหน้าโรงยิมคนที่สี่นะผมเมลีนนะหัวหน้าโรงยิมท่าต่อสู้แห่งเมือง Veilstone City นะผมแล้วก็ อี พี นี้นะผมเราจะมาตะลุยกับแก๊งกาแล็กติกกันนะผมถ้าหากใครจำได้เมื่อ อี พี ที่แล้วนะ อ่าดอนนะเขามาบอกเราว่าแก๊งกาแล็กติกนะมันขโมยโปเกเด็กของของเธอไปเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเอามันมาคืนให้ได้นี่ไงอยู่นี่ หวัดดีดอน ใช่เรารู้ เนี่ยเขาเอาโปเกเด็กไปได้มาผมพร้อมสู้กับดอนนะ อ่ามาลุยเลย โอ้ไม่ได้สู้กับแก๊งกาแล็กติกนานแล้วนะเนี่ย เป็น double battle ด้วยมา ซูแบท โอ้โห <laughs> double ค้างคาวเลย อ่ามา ใช้เอ่อ Aerial Ace เลยดีกว่า เชือด จอด <laughs> Wing Attack โอ้มันมีเหมือนกัน ดอนทำไมโปเกมอนเธอช้าจังเลย โอ้โห Gravity เอาแล้วไง ใช้ Gravity แปลว่าโปเกมอนธาตุบินนะไม่สามารถลอยตัวอยู่บนอากาศได้นะผม พูดง่ายมันโดนถึงตัวผมด้วยเนี่ย <laughs> ที่บอกว่าไม่สามารถลอยตัวอยู่บนอากาศได้ทำให้ คือปกติโปเกมอนธาตุบินน่ะจะจะไม่เป็นอะไรเลยถ้า ถ้าเราโดนโจมตีด้วยธาตุดินน่ะ แต่ว่าอันเนี้ย ถ้า ศัตรูมีอ่าถ้าโจมตีธาตุดินน่ะ ผมตายเลยนะเพราะว่าเราโดนโอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ โอ้โหดอน โหเจ๋งอะไอเคลแฟรี่ตัวน้อยๆเนี่ย มันมีท่า Metronome ซึ่งสามารถสุ่มเป็นท่าไหนก็ได้ ซึ่งท่าที่มันสุ่มได้ เป็นท่า signature ของโปเกมอนในตำนานของเกมเนี่ย ก็คือท่า Roar of Time นั่นมันท่า signature ของไดเอลกานะถ้าผมจะไม่ผิดอะ My God ทำไมมันแบบ ทำไมมันโชคดีขนาดนี้เนี่ยและผมก็โชคร้ายด้วยเพราะว่าผมตีตัวเอง ไหนขอท่าโหดๆหน่อย Mud Shot เออดีมัน โอ้มันโชคดีอะ เพราะไอ้สกังเนี่ยมันแพ้แค่ธาตุดินนะ Wing Attack อีกรอบหนึ่ง ขอร้อง อย่ามันตีตัวเองแล้วโอ้โห Wake up Slap โอ้ตบมัน โอเค เอางี้ผมเปลี่ยนเนี่ย เอาตัวไหนดี เนี่ยเอาลิงเราออกมาสู้มั่ง ร้องเพลง เออ ร้องเพลงให้มันหลับ ดีนะที่เป็นไอเทแฟรี่อ่ะ และไม่ใช่จิกกะลี่ปั๊บมันร้องจิกกะลี่พาจิกกะลี่อีพับอะไรของมันก็ไม่รู้อะ นั่นแหละ อู้ ติดคริส โอ้โห เราคริสมากเลยอย่างนี้ โอเค เรียบร้อย เอาโปเกเด็กคืนเข้าไป ไอหัวฟ้าทั้งหลายเอ้ย อ่ะโอเค ดอนได้โปเกเด็กคืนแล้ว เดี๋ยวเขาบอกเขาย้ายของไปที่ไหนนะ Pastoria City เหรอ เกิดอะไรขึ้นนะ โอเค เรียบร้อยแล้ว จะไปที่ไหน โปเกมอนแมนชั่นที่เราสองหนึ่งสอง เขามีโชว์โปเกมอนหายากให้กับผู้ที่เยี่ยมชม เฮ้ย ใครอ่ะ เดี๋ยวคนนี้ คนนี้คุ้นๆ ผมไม่ได้เห็นเขานานอ่ะ ลูเกอร์ ไอสายลับอ่ะ อืม โอเค bye bye ดอน ดอนเข้าไปแล้ว เหลือผมกับสายลับคนนี้ โอเค เอาเดี๋ยวเขาพาผมเข้าไปในโกดังของแก๊งกาแล็กติกเนี่ยนะ อืม ต้องมีกุญแจ เอามองอะไรอยู่ฮะ เฮ้ย อันนั้นใช่ปะอ่า Hidden Machine เฮ้ย ท่า Fly อู้แก๊งกาแล็กติกได้ส่งอะไรบางอย่างไปที่เมือง Pastoria City โอเคเดี๋ยว เนี่ย เอช เอ็ม ท่า Fly นกผมบินได้แล้ว อ่า ไหนดูในนี้มีอะไรอีก อืม เดี๋ยวผมแวะกลับโปเกมอนเซ็นเตอร์ก่อนนะ โห เราได้ของดีแล้วอะแต่ว่า ผมยัง เอ้า หวัดดีฮะนักข่าว นักข่าวยืนอยู่นี่เลย อ่ะ ขอฮิวโปเกมอนก่อนนะ โอเค เรียบร้อย ไป ลุยเลยดีกว่า โอเคไป ไหนๆดูเหมือนว่าภารกิจในเมืองนี้เราน่าจะหมดแล้วนะ หลังจากเราช่วย ดอนนะ เอาโปเกเด็กซ์คืนให้ดอนสำเร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราจะ ไปกันต่อนะ ผมว่าผมต้องลงข้างล่างเนี่ยไหนเดี๋ยวนี้ เออ เราไปเราเนี่ยที่ ยังไงเรามาสำรวจนิดนึงก่อน อ่าไหนดูซิ คนนี้ผมสู้แล้วจำได้ อู้มียะ ว้าว ไอทางที่มีหญ้าผมไม่เดินเนาะ <laughs> เดินมาเจอทางที่มีเทรนเนอร์เลยไหนมาดู มีอะไรเอ่ย โกดีน โอ้โห <laughs> ปลาทองตัวนี้ โอเค อ่า Wing Attack ฟืบ อุ้ย มัน มันหมุนติ้วเลย เออ และที่สำคัญผมได้ท่า Fly มาแล้วผมไม่รู้ว่าผมจะ ผมจะเอาท่าไหนออกหรือท่าไหนเข้าดีอ่ะ อุ้ย เดี๋ยว อะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ Max Repel อู้ ผมเอาไอเนี่ยขึ้นหน้าดีกว่า ไหนดูดิไอตัวนี้ Gible ฉลามบกตัวเนี้ย มีท่า Dragon Rage Sandstorm Take Dog Sand Tomb คือผมมี ที เอ็ม ท่า Earthquake อยู่ไง ผมจะสอนมันไหม ผมค่อยสอนดีกว่า ไปดูโปเกมอนในย่ามีตัวอะไรมั่ง Graveler โอ้ไอนี่ธาตุหินเว้ย จริงๆผมเอา ผมฝึกไอไซดักอะได้เลยนะเนี่ย อู้ Critical Hit เราอะคิดมากเลย <laughs> โอเคเราเล่นมากพอแล้วไปได้แล้ว อู้หู <laughs> วิ่งชนหน้ากันเลยเนี่ย มา ไหนคนนี้มีใคร มีหกตัว โอเคเล่นคลิปเลยดีกว่า อู้ท่าใหม่ Take Down Base Power เก้าสิบ โอกาสตีโดน แปดสิบห้า แล้วก็มี Recoil Damage คือตีแล้วตัวเองเจ็บเองด้วยผมไม่เอาดีกว่า ผมเน้นความแม่นยำเป็นหลักแล้วกันนะ โอเคสำเร็จ ว้าว ทำไมมันมีเยอะจังเลยเนี่ย โอเค ไป ลุยต่อ เอ้ย ไหน ไรฮอน โอ้โห ทำไมนายเสียงเหมือนลิซาดอนเลยอะ เปี้ยง ขอปั่นเวลนิดนึงนะ ผมไม่รู้ว่า อู้ มีอะไร Scary Face อุ้ย หน้าตาน่ากลัว ลด speed เรา เราอย่าช้ากว่ามัน เยี่ยม เรายังเร็วกว่ามัน ให้รู้เลยว่าไลฮอนช้าขนาดไหน ขนาด มันลด speed เราครึ่งหนึ่ง มันลด speed เราแล้วครึ่งหนึ่งมันก็ยังช้ากว่าเรา ไหนๆผมก็สู้เทรนเนอร์พวกนี้เลยนะ เพราะว่า ด้วยความที่ยังไงผมไม่ค่อยได้ปั่นเวลเลย ผมก็มาปั่นเวลกับคนพวกเนี้ย เอ้ย อู้วัวมาแดม ผมไม่ได้หมายถึงว่าคนพวกนี้ ผมหมายถึงว่า ไอ อ่า เทรนเนอร์ ไอ ไอนี่มีแป้งเย็น โห โปเกมอนของเขามีหลาย มีหลายรูปแบบอยู่นะ เวอร์มาแดมอ่ะ มันมีอยู่หลายแบบอยู่เลย ไอตัวที่สองมันดูเหมือนพิซซ่า มันดูเหมือนเปปเปอโรนี่พิซซ่า โอ้ มันมาอีกแล้ว เทรนเนอร์ยิ่งเยอะนี่ยิ่งดีนะ หมายถึงว่าแบบ งานสู้ปั่นเวลได้ เดี๋ยวแป๊บนึง ชื่อเขาเป็น Psychic แต่ทำไมเขามีธาตุผีอ่ะ โอเค เร่งเลยดีกว่า โอเค เรียบร้อย ไปต่อ อู้ ไอเทม ผมจะเข้าไปยังไงอะ อืม อ่ะ <laughs> หวัดดีพี่ อย่างน้อยก็หันมา ผมว่าคนนี้ โปเกมอนน่าจะมีเยอะอยู่อะใช่ไหม มีอยู่สามตัว โอเค อู้ โจทิออน ไอ้นี่มัน Evolution โอเค เร่งเลย อ่า level up แล้ว ถ้าละถ้า Screech อืม มันลด defense ได้อะมันเอาไว้ลด defense เอา อันนี้ออกแล้วกันเพราะผมแทบไม่ได้ใช้เลย แต่เท่าที่รู้เลยคือเทรนเนอร์คนนี้เจ๋งดีนะ เพราะว่าเขามีอ่า Evolution สามตัวแรกอะสามตัวจาก Generation หนึ่งอะมา ลงไปที่ Lake Valor แต่ก่อนอื่นผมขอเนี่ย ผมเห็นไอเทมอยู่ Big Root Big Root เหรอ ไอ ไรฮอนอีกแล้ว อ่า ขอแบบเร่งด่วน หนึ่ง สอง สาม บูม เรียบร้อย อู้ เลเวลสามหกแล้ว เรียนท่าอะไร Close Combat โอ้โห ได้เวลามัน Close Combat Base Power เท่าไหร่ Base Power หนึ่งร้อยยี่สิบ โอกาสตีโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันจะลด Defense เรา แต่เราไม่ห่วง เอาท่า Torment ออกเลยเพราะว่า ยังไงท่าโจมตีผมไม่ค่อยมีเลย เอาจริง อู้หู มันแปลงร่างแล้วเว้ย เย่ลิงน้อยเราแปลงร่างแล้ว โอ้โห เท่เลย Infernape ตัวนี้ดูเหมือนหงอคงอ่ะ เอาจริง ตรงนี้มีเทรนเนอร์อีกหน่อย เดี๋ยวผมฝึกก่อนแล้วกันนะ หันไป ไม่หัน ช่างมัน มา ผมอยากลองเอาไอ้ ลิงล่างสามมาสู้ มีตัวอะไร ชิลดอน โอ้ มาเลยลองใช้ท่าใหม่ Close Combat โอ้โห เราต่อยรัวมาก ปัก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  แอะ เนี่ยข้อเสียอย่างเดียวของท่า Close Combat คือ อ่า มันจะลด Defense เราอะ แต่ Base Power มัน หนึ่งร้อยยี่สิบอะ คือแบบเจ๋งมาก ตรงนี้มีอะไรไหม อ่า ขี่จักรยานหน่อย อุ๊ย โอ้โห ผมเบรกไม่ทันว่ะ เจอเทรนเนอร์อีกคนหนึ่งละ ไหนดูมีสองตัวตัวอะไร บรอนซอร์ ไอกระจก ทองแดง Flame Wheel เลย อืม อู้ critical hit ด้วยเจ๋ง ต่อไป เครนิโดส ไอ้นี่มัน ใช้ธาตุน้ำมาดีกว่า ผมว่าเครนิโดสน่าจะเป็นไอตัวฟอสซิลอะ นี่ไงจริงด้วย ใช้ Water Pulse ไอ้นี่มันแพ้น้ำ บูม โอ้ยเจ๋งมาก ไซดักแปลงร่างเป็นโกดักเลเวลเท่าไหร่วะผมจำไม่ได้อะ <laughs> ไอเทม Magma Riser อู้ ผม Rock Smash นะ Beaver ทุบหิน ตรงนี้มีอะไรไหม เอ้ย มีถ้ำ ผมสังเกตมีถ้ำ Rune Maniac Cave มีไอเทมมาละ ที เอ็ม ยี่สิบแปด Dig ท่าขุด อ่า ฮัลโหล เอ้า ในนี้มีโปเกมอนเหรอ อย่าบอกว่าซูแบทนะ ไม่ใช่ <laughs> Geodude มันอยู่ในถ้ำเหมือนกันน่ะ เพราะฉะนั้นช่างมัน เพราะฉะนั้นช่างมัน หวัดดีฮะ Rune Maniac ตื่นตาตื่นใจด้วยโปเกมอนอันโนน อ๋อ ปล่อยให้เขาขุดไป ว้าว โอเค ไป ได้เราเข้าเรื่องได้แล้ว ไป ไป บีเวอร์ทุบหินหน่อย ตือกืดปุ๊ หินแตกไปแล้ว ไป ไป อุ้ย โอเคค่อยๆ ลงมา ฟืบเลี้ยว ไหนดู Valor Lake Front อู้เรา เรา เราใกล้ถึงไอ้ทะเลสาบแล้ว อุ้ย Bibarel ไอ้นี่มันเหมือนบีดูฟใช่ มันก็คือบีดูฟร่างสองอะแหละ ใช้ Close Combat เลย ปัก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  นี่มันต้องต่อยรัว เพราะต่อยรวดเร็วอย่างเดียวไม่ได้ ต้องต่อยแรงด้วย บายบาย อุ้ย อันนี้อะไรอ่ะ เขาบอกว่ามีโปเกมอนในตำนานอยู่ในทะเลสาบแห่งนี้ ฉันตั้ง ฉันตั้งใจจะถ่ายมันเอาไว้เหมือนกับที่ฉันเคยทำมาก่อน มัน ฉันเองแหละคือคนที่ถ่ายภาพไกลาดอสสีแดงที่ Lake of Rage เดี๋ยวก่อนนะแสดงว่าคนคนนี้อยู่ในเกม Generation สอง ด้วย ไหนดูดิที่นี่ที่ไหนเนี่ย มันยังไม่บอกชื่อเมือง เอ้าว่าเอ้า หยุดก่อน Sunny Shore City ที่อยู่อยู่แถวถนนเนี่ย มีเหตุการณ์ไฟดับ Major Blackout โอเค ถนนปิดผมไปไม่ได้ Seven Star Restaurant โอ้โห ร้านอาหารเจ็ดดาว ปกติร้านอาหารมันแบบเรตติ้งมันมีห้าดาวอะไรกันเนี่ย เราสองหนึ่งสาม อู้ ไอเทม พี พี up เยี่ยมเอาไว้เพิ่มธาตุ เพิ่มจำนวน พี พี อ่ะจำนวนการใช้ของท่านได้ ผมไม่รู้ผมอยู่ไหนเนี่ย อู้ อยู่ริมทะเลด้วย ได้ Yellow Charge แถวนี้ไอเทมเยอะดีอ่ะ ผมชอบ และดูเหมือนจะมี อ่า คือผมอยากฝึกโปเกมอนอ่ะ โปเกมอนตัวไหนที่ยังไม่แปลงร่างอ่ะ ผมจะแปลงให้หมดเลย ไม่ก็ผมไปฝึกไอฉลามบกตัวเนี้ย หลังไมค์แล้วกันนะ เพราะว่า โอ้ ผมใช้ครั้งแรกมันไม่ค่อยดีอ่ะ เพราะว่าถ้ามันยังไม่มีถามว่าผม ผมสอนมันใช้ท่า Earthquake เลยอ่ะ ก็ได้นะตอนเนี้ย แต่ว่าตอนเนี้ยผมว่ามันยังเร็วเกินไปอ่ะ ไหนดูดิ มีอะไร มาริว โอ้ ผมรู้ว่าถ้าอยู่ริมทะเลต้องมีธาตุน้ำ แต่ผมไม่เอาไอไอน้องหมาไฟฟ้าเราอะลักซ์เรย์ออกมา เพราะว่าผมอยากให้โปเกมอนทุกตัวของผมเนี่ย อย่างน้อยสุดอะคือขอให้เป็นร่างสุดท้ายอะเป็นร่างแบบโตเต็มที่อะแต่ว่าไอ้กิบเบิลอะฉลามบกอะผมเอาให้มันโตเต็มที่ยากมาก เพราะว่ามันเป็น pseudo legend ไงของ Generation สี่อะไหนดิตรงนี้คืออะไรเอ่ย ไหนดูดิตรงนี้คือ Doctor Footstep House Doctor รอยเท้าไอโอ้โห เทรนเนอร์เยอะอยู่นะเนี่ย ไหนมีกี่ตัวเอ่ย มีตัวเดียวคือแกลมเมียว อู้น้องแมว อ่ะ ขอแบบเร็วๆหน่อย หนึ่ง สอง สาม ก็แค่นั้นแหละ อู้ ทำลายหินก่อน เปี้ยง เอาของมา มันคืออะไร Aerial Ace เอาผมมีอยู่แล้วอ่ะ นกผมมีอยู่แล้วอ่ะ ไม่เป็นไร คนนี้เป็นเทรนเนอร์ไหม ไม่ใช่ว่ะ ทำไมเราปีนได้ยังไง อ๋อ เราปีนไม่ได้ โอเค ไหนดูป้าย ป้ายเขียนว่า Pastoria City เฮ้ย มันอยู่ตรงนี้เองเหรอ โอเค อ่า Pastoria City อันนี้เมืองใหม่ละ ไหนดู อู้ แก๊งกาแล็กติกอยู่ตรงนี้ด้วย เฮ้ยเดี๋ยว มันมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเหมือนแบบ ไอ้พวก black ไม่ใช่ black เขาเรียกว่าอะไร background อะไรแบบนี้ แล้วเราเอาหัวมาใส่อ่ะ แล้วก็ถ่ายรูปเจ๋งๆอ่ะ โอเค เมืองนี้มีโรงยิม ใช่ ดูดิ คนนี้คือใคร Pastoria City Pokemon Gym Leader Crasher Wake อ่า เราเคยเจอเขามาแล้วไง ตอนเราไปสู้กับเมลีน่ะ The Torrential Mass Master Torrent อืม Torrent มันแปลว่ากระแสน้ำอ่ะ แปลว่าไอเนี้ยน่าจะเป็นธาตุน้ำแล้ว อืม โอเค ไหนๆผมมาเมืองใหม่แล้วผมขอเนี่ยเช็คอินเลย ติ๊งติ๊งนิ่ง โอเค เค ไหนดูซิ จริงๆผมอยากสอนท่า fly เลยให้ให้กับนกแต่ว่า มันคงตัดสินใจยากอะเพราะว่าผมไม่รู้ไงว่า ว่าไอตัวเนี้ย ผมจะเก็บท่าอะไรไว้ดีระหว่าง Wing Attack กับ Aerial Ace อะเพราะว่า Base Power มันเท่ากัน แต่ว่า ยังไง Aerial Ace มันใช้ได้แค่ ยี่สิบ ครั้งเอง แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวผมค่อยมา เดี๋ยวผมค่อยมาเคลียร์ทีหลังแล้วกัน ผมสำรวจเมืองนี้เล็กน้อยก่อนแล้วกันนะ ก่อนผมจะจบคลิปนี้ และเดี๋ยว อี พี หน้าผมน่าจะมาลุยลงยิมแล้วนะ ไหนซิตรงนี้มีอะไรมั่ง The Marsh City อู้โปเกมาร์ท ไหนดิเมืองนี้มีอะไรมั่งเนี่ย ผมลองเดินสำรวจดูก่อน มีแอ่งน้ำด้วย เราสองหนึ่งสอง เอาฝนตก เอา เอา มันคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ มันคือโคลนเหรอ หรือไง เอางี้ช่างมันก่อน เอ่อเคยไปโปเกมอนแมนชั่นไหมมันอยู่ที่เล้าสองหนึ่งสอง เจ้าของชื่อมิสเตอร์แบ็กลอดชอบโม้เกี่ยวกับ เกี่ยวกับโปเกมอนหายากหลายตัวเลยของเขา โอเค เอางี้เดี๋ยวผมกลับโปเกมอนเซ็นเตอร์นะเราเช็คอินเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเราจะจบคลิปเลยนะ อี พี หน้าผมไม่รู้ผมจะได้อ่าสู้หัวหน้าโรงยิมเลยไหมแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะผมโอเคก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ผมสำหรับเกมโปเกมอนแพลทินัมใน อี พี นี้นะผมเราได้เดินทางมาถึงเมืองใหม่นะผมเมือง Pastoria City นะผม แล้วก็ อี พี หน้าผมอาจจะนะฮะมาตะลุยโรงยิมกันนะผมโอเคก็ ขอบคุณนะที่ติดตามรับชมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะกดไปเลยกิ้งๆนะตรงนี้แล้วก็ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย